ดูการทำงานการลงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มอบบ้านให้แก่ครอบครัวของนางสาวสุรัชวดีสังพันธ์ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนเปราะบางที่มีปัญหาทางด้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่อำเภอสามง่ามครับ นางสาวธนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้แก่ครอบครัวนางสาวสุรัชวดีสังพันธ์อายุ 18 ปีณบ้านเลขที่ 106/7 หมู่ที่ 10 ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ซึ่งอยู่อาศัยกับเด็กชายพัชรพล น้องชาย อายุ 10 ปี มารดาเสียชีวิต บิดามีครอบครัวใหม่ไม่สามารถติดต่อได้ โดยนางสาวสุรัชวดีทำงานรับจ้างก่อสร้างมีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือน ขณะนี้ศึกษานอกระบบอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสามง่าม ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่วนเด็กชายพัชรพลน้องชายนะครับศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดบ้านไร่ โดยมีตายายผู้สูงอายุมีปัญหาทางด้านสุขภาพ พักอาศัยอยู่บ้านใกล้เคียง บ้านพักอาศัยเดิมเนี่ยเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ซึ่งมีสภาพที่ทรุดโทรมอย่างหนักครับ มีโครงสร้างที่ไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัย ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลสามง่าม จึงได้ประสานขอรับการช่วยเหลือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรจึงร่วมกันลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือครับ
ทั้งนี้ค่ะ พระเทพวัชรสิทธิเมธี รองศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ประธานกองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตร เมตตาให้ความช่วยเหลือในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเริ่มต้นจำนวน 30,000 บาท นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากนายสุภโชคศิลปคุณ นายอำเภอสามงามและภริยา งบบูรณาการอำเภอสามงาม กองทุนสามงามไม่ทิ้งกัน และคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอสามงาม ร่วมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะจำนวน 70,000 บาท เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนเปราะบางที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตำบลสามงาม และยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ครอบครัวนางสาวสุรัสวดี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วยค่ะ